รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะสวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะกับการเรียนรู้ในรายวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชาทร21001ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะและครั้งนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่บทที่ 6 นะคะในเรื่องของทักษะการเรียนรู้และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพครั้งก่อนนั้นนะคะนักศึกษาได้เรียนรู้ไปถึงความหมายความสำคัญของศักยภาพพื้นที่ไปแล้วนักศึกษายังพอที่จะจำได้อยู่ไหมคะว่าศักยภาพในพื้นที่มีทั้งหมดด้วยกันกี่ศักยภาพคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง ค่ะเราก็มาทบทวนกันก่อนนะคะ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาในการพัฒนา 5 ศักยภาพของพื้นที่ใน 5 กลุ่มอาชีพใหม่นะคะให้สามารถแข่งขันใน 5 ภูมิภาคหลักของโลกเพื่อพัฒนาใน 5 ศักยภาพของพื้นที่นั่นก็มีอะไรกันบ้างคะจำกันได้ไหมเอ่ยนั่นก็มีนะคะในศักยภาพที่ 1 ก็คือศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพที่ 2 นะคะศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ศักยภาพที่ 3 ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพที่ 4ก็คือศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีองค์ความรู้ภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ และศักยภาพที่ 5 ล่ะคะนักศึกษาพอจะจำกันได้ไหมเอ่ยนะคะศักยภาพที่ 5 นั่นก็คือศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะและนี่ก็คือทั้ง 5 ศักยภาพของพื้นที่นะคะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความหมายนะคะศักยภาพหลักของพื้นที่นั่นก็หมายถึงศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศนะคะศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่และศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่และนี่ก็คือความหมายของศักยภาพหลักของพื้นที่นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการวิเคราะห์ศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพนั้นเรามีการวิเคราะห์อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้ก่อนว่าศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่นั้นหมายถึงอะไรนะคะนั่นก็หมายถึงสิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็อย่างเช่นบรรยากาศนะคะดินน้ำป่าไม้ทุ่งหญ้าสัตว์ป่าแร่ธาตุแล้วก็พลังงานเป็นต้นนะคะก็อย่างเช่นภาคเหนือของเรานะคะกิจกรรมการเกษตรที่ทำรายได้ให้กับประชากรทางภาคเหนือก็อย่างเช่นการทำนาการทำสวนการทำไร่และก็การเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของศักยภาพ พื้นที่ตามหลักภูมิอากาศนะคะก็จะหมายถึงลักษณะของลมฟ้าอากาศที่มีอยู่ประจำท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนั่นเองนะคะโดยพิจารณาจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิประจำเดือน แล้วก็ปริมาณน้ำฝนในช่วงระยะเวลาต่างๆของปีนะคะก็อย่างเช่นภาคเหนือของประเทศไทยมีอากาศที่หนาวเย็นหรือว่าเป็นแบบสวรรณานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่นั่นก็หมายถึงลักษณะของพื้นที่และทำเลที่ตั้งในแต่ละจังหวัดซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันนะคะก็อย่างเช่นเป็นภูเขาที่ราบสูงที่ราบลุ่มที่ราบชายฝั่งสิ่งที่เราต้องการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศก็อย่างเช่นนะคะความกว้างความยาวความลาดชันและความสูงของพื้นที่เป็นต้นค่ะ ศักยภาพต่อไปนะคะนั่นก็คือศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่จากการที่ประเทศไทยมีสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาคนั้นนะคะจึงมีความแตกต่างกันในการดำรงชีวิตของประชากรทั้ง ด้านวัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็การประกอบอาชีพด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ นั่นก็หมายถึงการนำศักยภาพของแต่ละบุคคลในพื้นที่ที่มาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ และสร้างให้แต่ละบุคคลเกิดทัศนคติที่ดีต่อองค์การ ตลอดจนเกิดความตระหนักในคุณค่าของตนเอง เพื่อนร่วมงานและองค์การนะคะ เมื่อพิจารณาถึงทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะภูมิปัญญาไทยนะคะ แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปความรู้สมัยใหม่จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ แต่ภูมิปัญญาไทยก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับยุคกับสมัยได้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีตัวอย่างอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพหลักของพื้นที่นะคะ กับนักศึกษาได้เรียนรู้กัน 2 ตัวอย่างนะคะ 1. กลุ่มอาชีพใหม่ด้านเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะ กลุ่มการผลิตก็อย่างเช่น การปลูกดอกไม้เพื่อการค้า การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การเลี้ยงไก่อินทรีย์นะคะ แล้วก็กลุ่มแปรรูปก็อย่างเช่นนะคะ การแปรรูปปลานิลอาจจะทำเป็นน้ำพริกปลานิลหรือว่าจะเป็นกรอบเค็มปลานิลนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปนะคะ หรือว่าจะเป็นการทำไส้กรอกจากปลาดุกนะคะ แล้วก็กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงก็อย่างเช่นนะคะ การเกษตรแบบยั่งยืน การเกษตรผสมผสานตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ และแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และตัวอย่างอาชีพนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างอาชีพ การปลูกผักด้วยวิธีเกษตรธรรมชาตินะคะ ปัจจุบันการเพาะปลูกของประเทศไทยนะคะ ประสบปัญหาที่สำคัญนั่นก็คือ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ และปัญหาแมลงศัตรูรบกวนนะคะ เกษตรกรใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้ยาฆ่าแมลง ซึ่งเป็นอันตรายต่อเกษตรกร ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคนะคะ อีกทั้งยังเกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม รัฐบาล จึงส่งเสริมให้เกษตรกรปฏิบัติตามแนวทางเกษตรธรรมชาติแบบยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นแนวทางที่จะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีศักยภาพในการเพาะปลูกนะคะ และให้ผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารพิษต่างๆอีกด้วยนะคะ และเรามาทำการวิเคราะห์กันดูนะคะว่าการวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ที่สอดคล้องกับอาชีพการปลูกพืชผักโดยวิธีเกษตรธรรมชาตินั้นเป็นอย่างไรนะคะเราก็จะต้องมีการวิเคราะห์ในเรื่องของศักยภาพแล้วก็ รายละเอียดที่ควรพิจารณาในประเด็นด้วยนะคะศักยภาพที่1ที่เราจะพิจารณานั้นนะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ศักยภาพทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ก่อนนะคะว่ารายละเอียดที่เราควรจะพิจารณาในประเด็นนั้นควรจะมีอะไรกันบ้างนะคะก็คือควรที่จะมีการวิเคราะห์ประเด็นในเรื่องของดินมีความสมบูรณ์ไหมมีแม่น้ำและลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การในการทำเกษตรหรือไม่นะคะ จากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศนะคะว่า ฤดูกาลภูมิอากาศเหมาะสมต่อการปลูกพืชผักอย่างเช่นมีอากาศเย็นไม่ร้อนจัดหรือไม่นะคะ แล้วก็ศักยภาพต่อไปนะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่นะคะ รายละเอียดนั้นก็อาจจะประกอบไปด้วยนะคะ เป็นฐานการผลิตทางการเกษตรมีแหล่งชลประทานหรือไม่นะคะไม่มีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติที่มีผลต่อความเสียหายอย่างรุนแรงหรือนะคะมีพื้นที่พอเพียงเหมาะสมมีการคมนาคมสะดวกนะคะ ศักยภาพต่อไปนะคะที่เราจะวิเคราะห์เราต้องมาวิเคราะห์ในศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่รายละเอียดก็อาจจะมีดังนี้นะคะก็คือมีวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมไหมประชากรหรือว่าประชาชนนั้นสนใจในวิถีธรรมชาติหรือไม่นะคะและอีกหนึ่งศักยภาพนั้นก็คือการวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่นะคะประเด็นที่เราควรจะพิจารณานั่นก็คือนะคะมีภูมิปัญญาผู้รู้เกี่ยวกับเกษตรธรรมชาติไหมนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานและชุมชนอย่างมากหรือไม่นะคะและนี่ก็คือตัวอย่างในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ เรามาดูกันต่อไปนะคะตัวอย่างที่2นั่นก็คือกลุ่มอาชีพใหม่ด้านอุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะ กลุ่มไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็อย่างเช่น ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ช่างเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้าและแก๊ส ช่างซ่อมแอร์เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ กลุ่มสิ่งทอและตกแต่งผ้าก็อย่างเช่นนะคะ การทำซิลค์สกรีน การทำผ้ามัดย้อม การทำผ้าบาติก การทำผ้าด้วยกี่กระตุกเป็นต้นนะคะ และในส่วนของกลุ่มเครื่องยนต์นะคะ ก็อย่างเช่น การซ่อมรถยนต์และจักรยานยนต์ ช่างเครื่องยนต์ ช่างเคาะตัวถัง และพ่นสีรถยนต์เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกลุ่มศิลปะประดิษฐ์และอัญมณีนะคะ ก็อย่างเช่น การแกะสลักวัสดุอ่อนเบื้องต้น การขึ้นรูปกระถางต้นไม้ด้วยแป้นหมุนนะคะ การทำของชำร่วยด้วยเซรามิก ผ้าทอ การประดิษฐ์ของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยจากผ้าหรือโลหะเป็นต้นนะคะ แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมก็อย่างเช่นนะคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร การคมนาคมขนส่งเป็นต้น เรามาดูกันนะคะว่ากลุ่มอาชีพที่เราจะวิเคราะห์นะคะ ครูก็ยกตัวอย่างอาชีพ ก็คือการเป็นตัวแทนจำหน่ายที่พักและบริการท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศภูมิภาคอาเซียนนะคะ โดยใช้อินเทอร์เน็ต เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร ก็สืบเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงของประชาคมโลกที่มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ และกลุ่มประเทศอาเซียนได้มีนโยบายให้เกิดประชาคมอาเซียนขึ้น ซึ่งหมายถึงคนในภูมิภาคดังกล่าวจะติดต่อไปมาหาสู่กันมากขึ้น และในการนี้นะคะ การท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวของประชาชนก็จะมีมากขึ้น จากความสนใจใคร่รู้ใคร่เห็นเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของชาติเพื่อนบ้าน การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมบริการที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วทั่วโลกนะคะ โดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งแตกต่างจากอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆ นั่นก็คือการสร้างรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเทียบกับรายได้จากสินค้าอื่นนะคะ การขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวดังกล่าวนั้นนะคะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้แก่ธุรกิจโรงแรมร้านอาหารการคมนาคมและการขนส่งมีการขยายตัวตามไปด้วยและการท่องเที่ยวยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระจายรายได้และความเจริญสู่ภูมิภาคต่างๆนะคะก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ชุมชนในท้องถิ่นและยังมีบทบาทในการกระตุ้นให้เกิดการผลิตและการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมโดยอยู่ในรูปของสินค้าและการบริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราจะวิเคราะห์นะคะศักยภาพของพื้นที่ในกลุ่มอาชีพใหม่ด้านอุตสาหกรรมนั้นเราจะวิเคราะห์อย่างไรนะคะนั่นก็ประกอบไปด้วยเราต้องมีศักยภาพด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็รายละเอียดที่ควรพิจารณาในประเด็นนะคะอันดับแรกนะคะเราต้องมาวิเคราะห์ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ก่อนนะคะว่าเรานั้นควรจะพิจารณาประเด็นใดบ้างนะคะเราก็ต้องมา วิเคราะห์ในเรื่องของข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวนะคะจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์พื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศกันนะคะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีบรรยากาศที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่นะคะนั่นก็คือมีทำเลที่ตั้งในชุมชนสังคมที่มีการคมนาคมสะดวกหรือไม่นั่นเองนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ประเด็นที่เราควรจะพิจารณานั่นก็คือทุนทางสังคมและวัฒนธรรมการบริโภคของตลาดโลกมีแนวโน้มกระแสความนิยมสินค้าตะวันออกมากขึ้นนะคะแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็การวิเคราะห์ทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่นะคะ เราต้องวิเคราะห์ในเรื่องของประเด็นแรงงานมีทักษะฝีมือและระบบประกันสังคมและมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีหรือไม่นั่นเองค่ะและนี่ก็คือการวิเคราะห์ในกลุ่มอาชีพใหม่ด้านอุตสาหกรรมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ2ตัวอย่างที่ครูได้ยกมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้นักศึกษาท่านใดนะคะที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังไม่เข้าใจนักศึกษาก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากแบบเรียนได้นะคะและครั้งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมให้กับนักศึกษาเช่นเคยค่ะนั่นก็คือการทดสอบหลังเรียนนั่นเองนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอความร่วมมือกับนักศึกษาทุกท่านนะคะช่วยเตรียมกระดาษแล้วก็ปากกาให้พร้อมเพื่อที่เราจะทำการทดสอบนะคะซึ่งก็เช่นเดิมค่ะมีอยู่ด้วยกันอยู่10ข้อคำถามแล้วก็แต่ละคำถามนั้นก็จะมี4ข้อคำตอบให้นักศึกษาได้เลือกตอบเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะข้อใดไม่ใช่การพัฒนาหลักสูตร5กลุ่มอาชีพที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดข้อกหลักสูตรพาณิชยการ ข้อข หลักสูตรเกษตรกรรม ข้อค หลักสูตรงานช่างพื้นฐาน และ ข้องอนะคะหลักสูตรการอำนวยการและอาชีพเฉพาะทาง ค่อยๆคิดนะคะนักศึกษาทุกท่าน ได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบของข้อ1ก็คือ ข้อคอควายค่ะหลักสูตรงานช่างพื้นฐานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อ2ประโยชน์ของการวิเคราะห์ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์คือข้อใด ข้อก เพื่อพิจารณาเงินเดือน ข้อข ใช้วิเคราะห์เพื่อปรับบทลงโทษแต่ละบุคคล ข้อค เพื่อเป็นการนำศักยภาพแต่ละบุคคลมาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้องอไม่มีข้อถูก คำตอบของข้อ2นะคะ นั่นก็คือ ข้อคอควายค่ะ เพื่อเป็นการนำศักยภาพแต่ละบุคคลมาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่3การรู้จักนำเครื่องยนต์มาติดตั้งกับเรือใส่ใบพัดเป็นหางเสือทำให้สามารถแล่นได้เร็วขึ้นเรียกว่า เรือหางยาวนะคะตรงกับข้อใด ข้อก ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ ข้อข ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติ ข้อค ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ และข้องอนะคะ ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งค่ะ คำตอบของข้อ 3 นะคะ นั่นก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดคือการวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ในกลุ่มอาชีพเกษตรกรรมด้านการวิเคราะห์ทรัพยากรธรรมชาติ ข้อก มีภูมิปัญญา ข้อข ประชาชนสนใจวิถีธรรมชาติ ข้อค ความอุดมสมบูรณ์ของดินและมีแหล่งน้ำ และข้องอนะคะ ฤดูกาลภูมิอากาศเหมาะสมต่อการเพาะปลูก คำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือข้อคอควายค่ะความอุดมสมบูรณ์ของดินและมีแหล่งน้ำต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่ประเด็นการวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ในกลุ่มอาชีพใหม่ด้านเกษตรกรรม ข้อก ข้อมูลความสมบูรณ์ของดิน ข้อข ข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยว ข้อค ข้อมูลแหล่งน้ำ และ ข้องอ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้รู้ภูมิปัญญา คำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือ ข้อขอไข่ค่ะข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 การจัดการศึกษาด้านอาชีพในปัจจุบันมีความสำคัญอย่างไร ข้อก แก้ปัญหาการว่างงาน ข้อขอส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจชุมชน ข้อคอเป็นการพัฒนาประชากรให้มีความรู้และมีทักษะประกอบอาชีพ และข้องอถูกทุกข้อ คำตอบข้อ 6 นะคะนั่นก็คือข้ององูค่ะถูกทุกข้อ ต่อไปนะคะข้อที่ 7 กลุ่มอาชีพใดจัดอยู่ในกลุ่มอาชีพใหม่ 5 กลุ่มอาชีพนะคะ ข้อกกลุ่มอาชีพด้านจักสาน ข้อขอกลุ่มอาชีพด้านการศึกษา ข้อคอกลุ่มอาชีพด้านเกษตรกรรม และข้องอนะคะกลุ่มอาชีพด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่อยๆคิดนะคะนักศึกษาตอนนี้ผ่านมาได้7ข้อแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อคอควายค่ะกลุ่มอาชีพด้านเกษตรกรรม ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวจัดเป็นการวิเคราะห์5ศักยภาพของพื้นที่ในกลุ่มอาชีพใหม่ด้านใดนะคะ ข้อก ด้านเกษตรกรรม ข้อขอด้านอุตสาหกรรม ข้อคอด้านพาณิชยกรรม และข้องอข้อขอและข้อคอถูกต้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อ 8 นั่นก็คือ ข้ององูนะคะข้อขอไข่และคอควายถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 พื้นที่ของภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มถ้าพิจารณาจากศักยภาพของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพควรประกอบอาชีพใดนะคะ ข้อกการทำนา ข้อขอการทำสวน ข้อคอการปลูกยางพารา ข้องอการปลูกปาล์มน้ำมัน คำตอบนะคะนั่นก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ การทำนา ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่ 10 การขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าอีคอมเมิร์ซจัดเป็นกลุ่มอาชีพใหม่ด้านใดนะคะ ข้อกอ ด้านอุตสาหกรรม ข้อขอด้านพาณิชยกรรม ข้อคอด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ และ ข้องอนะคะด้านเศรษฐกิจพอเพียง คำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือ ข้อขอไข่ค่ะด้านพาณิชยกรรม เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง10ข้อนักศึกษาก็สามารถนำผลคะแนนนะคะที่ได้จากเราทำก่อนเรียนแล้วก็มาเปรียบเทียบกับหลังเรียนนะคะว่าเรามีการพัฒนามากน้อยเพียงใดนะคะนักศึกษาก็สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากแบบเรียนได้นะคะในรายวิชาทักษะการเรียนรู้รหัสวิชาทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะหรือว่าจะประสานกับครูผู้สอนได้ที่กศน.ตำบลทุกตำบลเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ